หลายคนต้องรู้ แต่ก็ยังไม่รู้เรื่องยุค เรื่องราชอาณาจักรและความชอบธรรมของพระเจ้า เรื่องพระบัญญัติเดิมและใหม่ เรื่องรอดมีสองรอด การได้รู้ว่าชีวิตเก่าตายไปชีวิตใหม่เป็นอยู่ ผู้เชื่อที่รับมานาที่ซ่อนไว้ ข้อพระคำล้ำลึก ก็ได้พบสรรพปัญญาของพระเจ้า ในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ เป็นสิ่งที่ผู้เชื่อที่หล่นจากพระคุณแล้วเท่านั้นจึงจะมาถึงความเข้าใจฝ่ายวิญญาณนี้ได้ คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต จนเขาสามารถเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าโดยตรง เกิดขึ้นแน่นอนเมื่อติดสนิท บอกรัก นับตายถวายชีวิตใหม่ จะเข้าใจว่าพระคริสต์ทำแทนคือเมื่อถูกชำระ ทุกเรื่องดีๆจะเกิดขึ้น เช่น เลิกบาปได้โดยอัตโนมัติ ไปได้ยังไง เคยขี้โมโหก็น้อยมาก ติดเหล้าบุหรี่การพนัน มันหายไปจากชีวิตเลย อันนี้ถ้าเป็นตัวเดิมไม่มีทางเลิกได้ ไม่อยากยกโทษกับคนพูดโกหก และทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา เราก็ลืมไปเลย และยังสามารถทำดีกับเขาต่อได้ ใครทำถ้าไม่ใช่พระเยซูที่ทำ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับคนที่เลือกพระองค์เป็นที่หนึ่ง และฝึกเดินต่อไป กระบวนการก่อขึ้นเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นเรื่องอัศจรรย์ รักพระองค์มากขึ้นทุกวัน เป็นบทความที่พี่คัดลอกมาจาก Facebook ของพี่เอง โพสต์จากประสบการณ์และมีคำแบ่งปันของน้องกันด้วย เอเมน พี่ต้องพูดพระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อที่20หลังจากลืมตาทุกวัน และถวายตัวใหม่เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต และเชื่อว่าพระคริสต์ทำแทนและทำร่วมกันกับพระองค์ เชื่อว่าต้องชนะบาปได้ตลอดวัน และทรงพาข้ามผ่านได้ตลอดทั้งวันเช่นกัน คิดถึงครับเก่ง เอเมน พระธรรมกาลาเทียบทที่2ข้อที่20ก็คือ ข้าพเจ้าถูกตรึง บนกางเขนกับพระเยซูคริสต์แล้ว แต่ข้าพเจ้า ก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่มีชีวิตอยู่ แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ ในข้าพเจ้า เอเมน เอเมน
เอเมน รักพระเยซู